เช้าวันที่ 28 มีนาคม 2568 ครับ เวลา 5:45 นาที เราจะออกจากที่พักนะครับ เพื่อเป้าหมายเขาพางครับวันนี้ เดี๋ยวไปชมวิวเขาพางตะวันขึ้นที่เขาพางครับ ไปครับไป ซ้ายมือสี่แยกปฐมพร ขวามือไปประจวบ เราจะตรงไปนะครับ เราจะตรงไป
น้อย
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
วัดช่องลม โอเคครับ ข้างหน้าเราเนี่ยน่าจะเป็นเขาพางครับ ด้านขวามือนี่ บอกว่า 180 เมตร เลี้ยวขวาสามแยกนี้เลี้ยวขวา ขวามือเราเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นเขาพางแล้วแหละ
นี่เลี้ยวขวา
โอ้ทางเข้าเลยครับนี่ นั่นแหละเขาพางแน่ๆครับข้างหน้านั้น โอ้หมอกครับวันนี้ได้ลุ้นหมอกเต็มที่
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ครับผม เดี๋ยวซ้าย
อ๋อทางขึ้นเขาพาง
ทางขึ้นเขาพาง ถนนนี้มอบโดยคุณพ่อเฉลียวคุณแม่สายหยุด พรหมพินันท์ โอเคครับ อ๋อนี่
ถนนคอนกรีต
ทำเสร็จใหม่ๆเลยคอนกรีตใหม่ๆ
5 กิโลเมตร
เป็นถนนคอนกรีต
สร้างเสร็จใหม่ๆ
สร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ถมขอบทางเลยครับเนี่ยโอ้โหตรงนี้
โอเค
ขวานิดหน่อย ถมแล้วถมข้างแล้ว ขึ้น ชันเล็กน้อยครับตรงนี้ ตุ๊บผมถมให้แล้วครับ ถ้าไม่งั้นตกเลย โอ้ตรงนี้พับขึ้นชันใช้ได้เลยครับ
โอ้โห
<coughs>
โหหักศอกเลย
อันนี้ผมเอา MG3 ขึ้นมานะครับตอนนี้โอ้โหสวยมากครับ ทางขวามือวิวกำลังสวยมากเลย
อืม
สวยสวยสวย ทางขึ้นสบายครับตอนนี้สบาย
ระวัง
โอ้มีมอเตอร์ไซค์ลงมา
โอ้ทำสองเลน โอเคเลย
โอ้โห ตะวันจะขึ้นทางขวามือนี่ สวย โอ้พับขึ้นเลยจุ๊บ
โอ้โห พับเลย อึ๊บ
ดูครับทางซ้ายมือแพนกล้องไปทางซ้ายสิครับโอ้โหกำลังสวยครับ โอ้สร้างเสร็จใหม่ๆจริงๆครับ
ใช้ได้เลยชัน
ได้เลย
พับหักศอกสองที่แล้ว
สองที โอ้แมคโครยังอยู่
อ๋อไม่คุยยังอยู่
ปรับข้าง ทางข้างคอนกรีตครับ
ถนนค่อนข้างแคบ แต่ก็อยากจะ
โอ้
โอ้โหพับหักศอก
หักศอกอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สาม
ศอกโอ้โหขึ้น โอ้โหครับทางขวามือนี่สวยแล้วครับ
โอ้โห มีเสียสมาธิ ตอนหนึ่ง เออกว้างขึ้นนะตอนนี้อ้อมันทำให้ทางแล้ว เลยดู ปลอดภัยขึ้น เฮ้ยพี่ พับหักศอกอีก ขึ้นอีกโอ้โห หักอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยแหละ โอ้กว้างดีกว้างดี
อืม
เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้ขึ้นอีกครับ
ไม
ด้านขวาขึ้นอีก่
พูดนะ โอ้นี่ถ้าไม่ต้องทำป้ายเตือนอย่างดีเลยเนี่ยพ้นได้เลย
โอ้โห
เออ
ทำมาเลย ขึ้นเกียร์หนึ่งครับ
โอ้โหเลย
คุณอยู่ทางซ้าย
แล้วทำไมอยู่ทางซ้ายอะ ลานกีฬาลุ่มร่อนเขาพาง เอา นี่ละถนนไปอยู่ละ
ไปเลยนะ
ใช่ คอนกรีต อืม นี่คืออะไรอ่ะ บ้าน อุ้ย นี่เหรอ ไม่ใช่
น่าจะตรงนั้นเลยนะ
ใช่
ลานชมวิวเขาพาง ครับ ถ้าตั้งลานชมวิวเขาพางนั้นเขาจะถึงก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ โอ้น่าจะตรงนั้นนะครับถ้างั้น
อืม
แล้วเรากลับไปครับ
เหมือนบ้านเหมือน
เหมือนสำนักงานอะไรสักอย่าง
สร้างอะไรสักอย่าง
ทำดีทำดี ทำห้องน้ำทำอะไรด้วย ยังไม่เสร็จ
บนเขา
เรียบร้อย ยังไม่ถึง 100% ยัง 90% ครับ 90%
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อาจจะลานตรงนี้ครับ อ๋อนั่นรถจอดนั่นเราไม่ได้ดู
ลานชมวิว ลานชมวิวร่มร่อนเขาพาง โอเคเลย
มาถึงแล้วครับ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ลาน กีฬาในร่มร่อน และกีฬาร่มร่อนเขาพาง ชมวิวครับ ทางยังเป็นฝุ่นอยู่ครับเพราะว่ายังไม่ เสร็จเรียบร้อยดี 28 มีนาคม 2568 ครับ จุดชมวิว เขาพาง เมืองชุมพร ตะวันขึ้นทางนี้ครับกำลังสวยเลยครับ สวยมาก ขึ้นไปเมื่อกี้นี่เวียนขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ครับ ได้เวียนกลับมาครับ
ถึงสบายเลย
เป็นอาคารแล้วเขาไป นะอ๋อเป็นอาคารช่องเจ็ดนั่นแหละครับผมไปถึงตรงนั้นนะผมนึกว่าจะเป็นจุด ตั้ง GPS มาลานชมวิวเขาพางมันก็บอกว่าถึงแล้ว <laughs> แต่ว่าผมก็เลยพ้นไปดู
แต่เราเลยไม่ไป ไม่ใช่หรอมั้งแล้วที่มันไอช่องเจ็ดน่าจะขึ้นสูงไปกว่านั้นไหมอ่ะ
ทางนั้น มีอาคารนะจุดเท่านั้นแหละครับสุดแล้วครับมันมีรั้ว
มีรั้วลวดหนาม
มี ลวดหนามอะไรเรียบร้อยแล้วมันชน ตรง
มองไม่เห็นนะเสาส่งสัญญาณ
เรามองไม่เห็นที
แต่มันเป็นอาคาร
ก็ผมว่ามาผิดทางแล้วเลี้ยวกลับเลยครับ
เหมือนอาคารร้าง
มีพวกเด็กๆกางเต็นท์อยู่เปล่าเมื่อกี้
ไม่เห็นครับ
ไม่ไอ้พวกนั้นมันบอกว่ามันขึ้นไปอีกมีที่มีรถเครื่อง
โอ้สวยกำลังสวยครับ
น่าจะมีขึ้นไปอีกอะตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นอาคารเหมือนร้างๆเหมือนไม่มีคนอยู่ อาคารสองหลัง แต่มันมีลวดหนามอยู่กั้นหรือว่าไอ้ช่องเจ็ดมันเลยลวดหนามนั้นเข้า ถ่ายรูป
สวยครับสวย อันนั้นถนนเพชรเกษมนะครับ อยู่ข้างล่างนู้นคือถนนเพชรเกษมครับผม เขาพาง สวยมากครับทางนู้นถนนเพชรเกษมนะครับ มองเห็นถนนเพชรเกษมชัดเจนครับผม โอ้ทางนู้นหมอกสวยมาก ทะเลหมอกสวยมากครับทางนั้นอันนี้โอ้โหสวยครับสวยสวยมากครับ สวยมาก 6:22 นาที ตะวันกำลังจะขึ้นแล้วครับ จุบครับ ลองยืนบนหินอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อกี้นี่ สวยมากครับ สวยมากนะ สุดๆเลยครับ 6:25 นาทีรอรอ รอ
อ๋อ ไม่ได้กดได้ครั้งเดียวแล้วก็ต้องไปมาทำใหม่กดทำกันไม่ได้ กดได้ครั้งเดียวกันได้
มาแล้วจุ๊บมาแล้วมาแล้วครับเร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว จุ๊บจุ๊บเอาเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่าย ขึ้นมาแล้วครับ 6:27 นาทีครับ ตะวันขึ้นที่เขาพาง 6:27 นาทีตะวันขึ้นที่เขาพางสวยมากครับสวยมากครับ สวยสุดเลย โอ้ยสวย สวยมากเลยสวยมากเลย โอ้โหสวย โอ้ยสวย สวย
สวย
โอ้โหสวยครับสวย
Schön.
German
Germany?
German
Schön.
โอ้ โอ้ Welcome to Thailand
<laughs> Yeah, thank you.
แต่ว่า language เยอรมนีนะ language อันนี้ไม่ใช่ โผล่ทะเลหมอกขึ้นมาแล้วครับ สวยมาก โอ้โห
เดี๋ยวนะ
สุดๆ
ยัง
6:38 น.โอ้โห สุดสวย สุดสวยครับ
พี่ต้องยืดแขนยาวแล้วหันมา มันแตกแล้ว
ครับผม ไม่เป็นไร ครับครับ สวยสวยมาก 6:42 น.ลงไปแล้วครับ อุ้ยสวยยังสวยอยู่เลยโผล่จากทะเลหมอกทะเลหมอกก็จะกดลงอีกนะจุ๊บ ลองดูอีกสักเล็กน้อยแต่วันลมวันนี้ลมเล็กน้อย สวยพอดีพอดี ไปเราลงไปแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> สวยมากสวยมากตะวันขึ้นสวยมากครับ ตีกอล์ฟที่ไหนครับนั้น
ไปเล่นในค่ายแต่ว่าเดิน
อ๋อครับผมครับผม โอ้ ชันหลายรอบนะหลายหลายหักศอก <laughs> เก่งจังเลยเดินขึ้นมาได้ สุดยอด
เขาพางด้านหน้านะอ้อมมานี่ถึง
จากวิ่งจากวัดเขาพางขึ้นมาครับ
ใช่ 6 กิโล
วันที่5 เมษายน
หักที่เนี่ยเขาจะ
โอ้
เอาเสร็จต้นๆแล้วก็จะล้างถนนให้
เมื่อวานนายกขึ้นมาครับนะ
นายกกับคณะก็มาสำรวจเพื่อว่า
อ๋อ
จะงบ9 ล้านกว่าแล้วก็ต้องขออนุญาตกรมป่าไม้แค่ถามนะ
ครับผม
เพราะที่เขาไม่ได้อันตราย
โอ้โห
พอได้แต่ก็ทำเลยเงิน
ทำดีครับทำดีแต่ว่าถึงหักศอกก็ชั้นก็รถเก๋งก็ขึ้นสบายครับ
เนี่ยผมเมื่อกี้ถามแล้วเขาขึ้นเกียร์สองเดี๋ยวผมต้องเอาผมขึ้นมาเที่ยวดิ
วันนี้ครับ ครับลงไปแล้วครับโอ้หักศอกหักศอก
ชัดเจน
เงยหน้าขึ้นดิเดี๋ยววันกำลังสวยนั่น โอเคครับเดี๋ยวไปหักศอกตรงนั้นอีกที
นี่ไง
มอเตอร์ไซค์ขึ้นหลายคันวันนี้ นี่ครับ โอ้โหสวยสวยสวย
ขาลงขาลง
โอ้โห กำลังใกล้จะเรียบร้อยนะครับถ้าเรียบร้อยสวยงาม